คุณแพทองธารออกแถลง เนื่องจากว่าศาล รัฐธรรมนูญ ประชุมแล้วก็ตัดสิน คดีที่ประธานวุฒิสภา ส่งคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ความเป็นรัฐมนตรีของแพทองธาร ในฐานะนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวเฉพาะตัวต้องไม่เป็น นายกต่อไป ก็ไอ้คดีที่ แกไปสมคบร่วมคิด ตำหนิแม่ทัพภาคสองแล้วก็เสนอว่าจะช่วย ฮุนเซนอะไรก็ได้บอกหลานมาโอดครวญอะไรต่างๆเนี่ยมันเหมือนกับกบฏแหละนะครับนะแต่ว่าให้ศาลตัดสิน เพราะฉะนั้นสมาชิกวุฒิสภา36คนก็เข้าชื่อเสนอคำร้องต่อศาลและต่อประธานวุฒิสภาแล้วก็ส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญนะครับตกลงศาลรัฐธรรมนูญนั้นท่านคงทราบข่าวหมดแล้วล่ะก็ตัดสินด้วยคะแนนว่ารับคำฟ้องนี้ไปพิจารณาด้วยคะแนน9-0 แล้วก็7-2ให้พักการปฏิบัติหน้าที่มันคุณแพทองธารต้องหยุดการเป็นนายกรัฐมนตรีแต่แกก็ เหมือน พุทธธรรมนายที่ทำนายเขมรว่าด้วยลิ้นสองแฉกของสัตว์ตะกวดอันนี้ผมไม่ได้เปรียบเทียบโดยตรงแต่มันก็เฮ้ยคุณแพทองธารมีวิธีพูดแบบ ไม่ผิดเลยอีกแล้วนะครับคือ ท่านผู้ฟังคิดเอาเองแล้วกันนะครับผมก็อาจจะเกินเลยไปที่บอกให้ไปดู พุทธธรรมนายที่เป็นบทนำของ หนังสือราชพงศาวดารกรุงกัมพูชาที่เขมรเขาเขียนว่าเขาเนี่ยมาจาก ประเทศเขากรุงกัมพูชานี่มันเกิดจากสัตว์ตะกวดที่มีลิ้นสองแฉกพระพุทธเจ้าเป็นคนทำนายแต่ว่าพระเจ้าเสด็จมาทางนี้หรือเปล่ายังไงผมว่าเราไปเถียงกันแล้วกันอันนี้มันเป็นตำนานแต่มันกลายเป็นราชพงศาวดารคือเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ที่มีความจริงอยู่บ้าง แล้วก็เอามาเขียนใหม่เพี้ยนไปบ้างอะไรบ้างนะครับพุทธเจ้า จะเสด็จมา ท่านเสด็จในช่วง พรรษาที่80นะครับก่อนที่จะเสด็จปรินิพพานที่กุสินาราแล้วก็มาที่เกาะ หมันต้นหมัน <laughs> ซึ่งเป็นชายขอบของชมพูทวีป ซึ่งชมพูทวีปสมัยก่อนเนี่ยอันนี้ผมตีความเอาตามใจชอบเพราะว่าอ่านประวัติศาสตร์อินเดียโบราณไงนะครับ ชมพูทวีปมันอาจหมายถึงอินเดียปัจจุบันทั้งหมดรวมไปถึงเทือกเขาหิมาลัยเนปาลภูฏานสิกขิมนั้นด้วย แต่ว่าถ้าโบราณเนี่ยชมพูทวีปมันก็จะครอบคลุมถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยก็ได้ถ้าเราจะตีความแบบนักประวัติศาสตร์อินเดียที่ผมอ่านแล้วก็เขียนวิทยานิพนธ์แต่ว่าอ่านแบบเอาพอเขียนบทนำเท่านั้นอย่างเล่าให้ฟังแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการตีความว่าอินเดียอยู่ที่ไหนชมพูทวีปคืออะไรเนี่ยชมพูทวีปก็อาจจะคลุมถึง จำปาเวียดนามตอนใต้อินโดจีนพวกนี้ไทยด้วยก็ได้เพราะฉะนั้นพระเจ้าอาจจะเสด็จมาทางแถบนี้จริงๆก็ได้ใครจะไปรู้ เราจึงมีรอยพระพุทธบาทจำลองคนโบราณเขาก็จะไปทำพุทธบาทจำลองไว้ที่พระพุทธเจ้าเสด็จมา เราจะไปปฏิเสธบอกเอ้ยนี่ไม่ใช่พระเจ้าไม่เคยมาแถว สระบุรีอะไรเงี้ยนะครับสุพรรณก็มีครับ อู่ทองก็มี ก็เป็นไปได้ว่าเสด็จมาแล้วจะต้องตีความว่าชมพูทวีปครอบคลุมถึง อุษาคเนย์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพราะพงศาวดารกรุงกัมพูชาจึงมีพื้นฐานที่ทำให้เราเอามาพูดต่อ ชาตินิยมหรือต่อต้านคำเห็นก็ไม่แล้วแต่นะครับโอเคครับศาลก็เลยตัดสินอย่างนั้นนะครับคุณแพทองธารก็หยุดปฏิบัติหน้าที่ แต่แกไปเป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรม <laughs> คือเขารอตำแหน่งไว้เพื่อจะไม่ให้แกหลุดนะครับอันนี้ก็คือว่าเป็นการเล่นลิ้น แล้วเหมือนกับว่าออกแล้วจ้านะแต่ยังอยู่นะในตำแหน่งอื่นแล้วเวลานั่งประชุมครม.อาจจะนั่งข้างๆก็ได้นะครับแล้วก็คนอื่นก็เป็นนายกรักษาการนะฮะ แล้วคุณแพทองธารก็อาจจะ พูดข้างๆนั่งข้างๆแล้วอาจจะยิ่งใหญ่กว่าคนอื่นผมว่ามัน ยุ่งเปล่าๆนะครับเมื่อวานนี้คุณแพทองธารบอกว่า ตอนหนึ่งที่ผมคัดมานะครับ ขอน้อมรับคำพิจารณาของศาลจากนี้จะหยุดปฏิบัติหน้าที่ และมีเวลา15วันในการชี้แจง โดยจะทำให้เต็มที่เพื่อบอกถึงความตั้งใจที่แท้จริงของการพูดคุยในคลิปเสียงดังกล่าว ยืนยันว่ามีเจตนาทำเพื่อประเทศชาติรักษาอธิปไตย รักษาชีวิตของกองทัพและทหารทุกคนรวมทั้งเพื่อสันติภาพและวิธีการอาจจะถูกใจและไม่ถูกใจใครหลายคน ไม่ถูกใจพ่อมา <laughs> แล้วผมเข้าใจแล้วที่ คุณแพทองธารพูด ว่าตั้งใจเต็มที่ <laughs> นะ เพื่อประเทศชาติแต่มันไม่ใช่ชาติไทยสิมันเป็นเขมรนะครับเพราะว่าผมไปดูคำพูดที่แพทองธารพูดแล้วมันก็สะอึกอยู่ตลอดเวลาแหละนะครับ ไม่อยากให้เอาเข้าไปฟังพวกที่เป็นฝ่ายตรงข้ามกับเราเพราะว่าพอไปฟังฝั่งตรงข้ามอย่างพวกเราแม่ทัพภาคสองเนี่ยค่ะเป็นคนของฝั่งตรงข้ามหมดเลยพอไปฟังหลังเสร็จอ่ะก็ไม่อยากให้ท่านรู้สึกไม่ชอบใจหรือโกรธเพราะจริงๆแล้วไม่ใช่ความตั้งใจของเราเลยเพราะตอนนี้ทางนั้นอ่ะเขาอยากจะดูเท่พูดอะไรออกมาที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาตินั้นเป็นความตั้งใจที่เขาพูดจริงๆนะครับ เพื่อประเทศชาติแต่ว่า ประเทศชาติอ่ะไม่ต้องตีความท่านผู้ฟังผมว่าคุยกับแม่ค้าในตลาดปากช่องแล้วเขาชัดเจนไม่ต้องคอยศาลรัฐธรรมนูญนะครับ บอกว่าให้ท่านฮุนเซนเห็นใจหลานหน่อยเพราะตอนนี้คนในประเทศไทยเขาไล่เราไปเป็นนายกที่เขมรหมดแล้วนะจริงๆแล้วท่านอยากได้อะไรก็ให้ท่านบอกมาได้เลยค่ะเดี๋ยวจะจัดการให้ตอนนี้พี่ฮวดคือรัฐบาลโดนโจมตีหนักมากตอนนี้อิงกำลังโดนหนักมากเห็นไหมครับ จริงใจแค่ไหนที่เขาพูดเนี่ย แล้วเมื่อวานนี้ก็เลยออกมายืนยันว่าเจตนาที่พูดไปเมื่อกี้เนี่ย ทำเพื่อประเทศชาติ รักษาอธิปไตยรักษาชีวิตของกองทัพและทหารทุกคนรวมทั้งเพื่อสันติภาพและวิธีการอาจจะถูกใจและไม่ถูกใจใครหลายคน ราวกับว่าคุณแพทองธารพูดมาจาก บนต้นหมัน ในสมัยโบราณนั่นเอง แล้วเธอก็พูดต่อไปตอนนี้ถูกใจลุงสมเกียรติ <laughs> ขอโทษพี่น้องคนไทยทุกคนที่รู้สึกไม่สบายใจกับเรื่องนี้ขอโทษมาแล้วนะครับโล่งอกไปหน่อยผมก็บ่นว่าทำไมเธอไม่ขอโทษขอโทษแล้วคุณสมเกียรติสบายใจผมสบายใจสบายใจที่แพทองธารขอโทษแล้ว ขอโทษคนไทยทุกคนที่รู้สึกไม่สบายใจกับเรื่องนี้ หรือรู้สึกโกรธรู้สึกโกรธนี่คือผมแหละนะครับขอโทษผมคอยอยู่โอเคขอโทษที่รู้สึกโกรธ หายกันเฉพาะส่วนนี้นะครับขอโทษที่รู้สึกโกรธเคือง แต่ อันนี้เป็นอีกลิ้นหนึ่ง ยืนยันว่าตั้งใจทำเพื่อประเทศชาติคือไม่รับผิดไอ้ที่พูดไป พูดดีนะเป็นยุทธศาสตร์การเจรจา เพราะฉะนั้นขอโทษที่ทำให้โกรธแต่ที่พูดเนี่ยตั้งใจทำเพื่อประเทศชาตินี่คือลิ้นที่สอง <laughs> ก็จะเรียกว่าแฉกที่สองไม่รู้นะครับผมอ่านราชพงศาวดารกรุงกัมพูชาเริ่มมาประยุกต์ใช้กับคุณแพทองธารเฮ้ยเธอขอโทษที่ทำให้เราโกรธที่พูดไปแต่ที่พูดไปเนี่ย พูดเพื่อประเทศชาติก็คือไม่รับผิด แล้วไม่รับผิดแต่ขอโทษนะครับ แสดงว่าเธอพูดดี แต่ผมโกรธเธอเลยขอโทษที่พูดทำให้ผมเข้าใจผิดผมเลยโกรธ แปลว่าเธอตำหนิหรือประณามผมที่โกรธโดยไม่รู้เรื่อง ไอ้ผมก็นึกว่าผมกับแม่ค้าในตลาดปากช่องเขาโกรธเพราะเขารู้เรื่อง ตกลงเราจะทะเลาะกันต่อใช่ไหม <laughs> คือ ผมโกรธผิดอ่ะ เธอพูดถูกแต่ขอโทษที่ทำให้ผมโกรธแต่ผมเนี่ยโกรธผิดอันนี้ผมตีความอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมขอให้ท่านกลับไปอยู่บนต้นหมันมันน่าจะดีกว่านะหรือยังไงผมไม่รู้นะครับผมก็ยังกลับมาโกรธต่อไปนะครับผมคิดว่าถ้าพ้นจากตำแหน่งนายกแล้วก็ไม่ต้องไปเป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรมเนี่ยประเทศชาติน่าจะราบรื่นมากขึ้นแต่ว่าอันนี้เป็นเหตุผลส่วนตัวขออภัยที่ทำให้พ่อแม่พี่น้องผู้ฟังรายการโลกยามเช้าโกรธที่ผมมาพูดไม่ยอมหยุดนะครับแต่ผมยังโกรธต่อผมว่าแก ภาษาไทยแกดีนะแกวกไปวนมา ก็จะปฏิบัติหน้าที่ในช่วงที่หยุดปฏิบัติหน้าที่นายกจะทำเพื่อประเทศชาติในฐานะคนไทยคนหนึ่ง และจะยังมีแรงกายแรงใจครบ 100% ทำงานต่อไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งใดก็ได้ก็คือจะขอไปเป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรม โอ้ยก็เชิญต่อไปนะครับถ้าคิดว่า ยังอยู่ได้ก็อยู่ไปผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับผมก็คงจะโกรธต่อไป แล้วผมจะอ่านประวัติศาสตร์เขมรต่อไปเรื่อยๆที่จริงวันนี้เนี่ย ตั้งใจว่าจะอ่านประวัติศาสตร์กัมพูชา จากราชพงศาวดารกัมพูชาต่อไป ในส่วนที่พูดถึงประเทศไทยหรือสยามนะ เท่าที่เวลาจะอำนวยตอนนี้เรา 5:54 น.นะครับคือมันมีทั้งเรื่องขอมเรื่องกัมพูชาเรื่อง ประวัติศาสตร์คือไทยเนี่ยถ้าไปดูราชพงศาวดารกัมพูชาเมื่อวานนี้อ่านเฉพาะ พุทธธรรมนาย ซึ่งทำนายชัดเจนผมสรุปอีกทีแล้วกันนะครับว่า คนเขมรเขาเขียนราชพงศาวดารกรุงกัมพูชาฉบับที่เห็นบนจอเนี่ยทางฝ่ายไทยเอามาแปลนะแล้วก็กรมพระยาดำรงก็เขียนคำนำนะครับอาจารย์จอร์จเซเดสเนี่ยไปได้มาจากกัมพูชาแล้วมาแปลเป็นไทยนะครับแล้วก็พันตรีหลวงเรืองเดชอนันต์ก็แปลแล้วคนไทยในยุคปัจจุบันก็ชอบเอามาอ้างตอนพุทธทำนายว่าคนเขมรเนี่ยพูดจามีปัญหานะครับกลับไปกลับมาเหมือนกับในตำนานหรือในพงศาวดารของเขมรเองเขียนว่าประเทศกัมพูชาเนี่ย เกิดมาจากสัตว์ตะกรวดบนต้นหมัน พระเจ้าเห็นสัตว์ตะกรวดมาขอข้าวกินตอนเช้าท่านกำลังฉันอยู่กับพระอานนท์ก็เลยให้กินไปแล้วก็ทำนายว่ากัมพูชาพวกสัตว์ตะกรวดเนี่ยก็เลยทำความดีก็จะได้เป็นผู้ก่อตั้งนาคเขาจะสร้างเมืองกัมพูชาให้แล้วก็พวกตะกรวดก็จะได้เป็นผู้ครองกัมพูชาแต่ว่าจะต้องเชื่อถือคำพูดของพวกสัตว์ตะกรวดที่มาครองกัมพูชาต่อไปไม่ได้อันนี้เป็นพงศาวดารของเขมรเองขออภัยคุณลุงฮุนเซนด้วยนะครับท่านไปทะเลาะเองแล้วกันน่าจะไปลบแล้วเขียนใหม่ <laughs> ผมก็จะต้องถกเถียงเยอะว่าประวัติศาสตร์จริงๆเป็นยังไงแต่ว่า ในหน้า 24 ของราชพงศาวดารกรุงกัมพูชาเนี่ย จะพูดเรื่องเมืองไทยไปเป็นมีเยอะเลยนะครับผมจะเอาเฉพาะที่เกี่ยวกับไทยมาอ่านให้ฟังวันนี้นิดพรุ่งนี้หน่อยนะครับว่า ในสมัยที่สัตตะกรวดได้สร้างกัมพูชาขึ้นมาแล้วที่จริงพญานาคเนี่ยที่อยู่ที่โพรงใต้ต้นหมันเนี่ยเป็นคนทำเมือง สร้างเมืองกัมพูชาให้สัตตะกรวดมาครองเมืองนะพญานาคเห็นว่าพวกตะกรวดเขาทำความดี นะพอฟังเทศฟังธรรมอยู่บ้างจากพระพุทธเจ้านะครับ ก็เลยสร้างเมืองให้นะ ตอนนี้มาหน้า 25 ของราชพงศาวดารกรุงกัมพูชาตอนที่ 1 อันนี้เป็นเนื้อของพงศาวดารนะครับ ในสมัยนั้น กรุงกัมพูชาธิบดีเป็นประเทศเอกราชมีหัวเมืองเอกโทตรีจัตวาขึ้นเป็นหลายหัวเมือง แต่เมืองใหญ่ๆซึ่งเป็นนครมีเจ้ากุรุราชครองเมืองเป็นเมืองขึ้นของกัมพูชามี5นคร และเมืองไทยก็เป็นหัวเมืองประเทศราชด้วยแปลว่าไทยเนี่ยเป็นเมืองขึ้นของเมืองสัตตะกรวดหรือเมืองกัมพูชาตั้งแต่ยุคแรกๆอันนี้ก็เขียนอยู่ในพงศาวดารอย่าเพิ่งทะเลาะกันนะครับผมอ่านพงศาวดารเฉยๆเขมรเขาเขียนที่เขาเขียนว่าตัวเขาเองเป็นตะกรวดเราก็เอาไปใช้เป็นบวกนะครับพอก็บอกว่าเราเป็นประเทศราชมันก็จริงๆในประวัติศาสตร์เราก็ด้อยกว่ากัมพูชาในยุคแรกนะครับ เวลานั้นเมืองไทยเดิมตั้งกรุงอยู่ที่สุโขทัยเป็นเมืองหลวงก็เป็นประเทศราชของเขมร และมีนครต่างๆอีกคือ1สวรรคโลก2กัมโพชนคร3บริบูรณ์นคร4หริพุนชัยนคร5พระพิษณุโลกนครรวม 5-6 เมืองนี้เป็นเมืองไทยเดิมส่วนเมืองจันเตรกจันตรางซึ่งกษัตริย์จามเป็นเจ้าของเมืองหนึ่งและเมืองศรีสัตนาคณหุตคือเวียดนามทางใต้แล้วก็ลาวนะครับเป็นมิตรไมตรี3 ปีนำเครื่องราชบรรณาการมาถวายครั้งหนึ่งนะครับ คือไทยในยุคนั้นเนี่ยนำเครื่องราชไปถวายเดี๋ยวผมหมดเวลาที่จะอ่านในวันนี้นะครับแต่ว่าจะสรุป <laughs> จะพูดถึงเมืองไทยที่ด้อยกว่าเขมรในพงศาวดารเขมรก่อนนะครับแล้วก็จะมาถึงยุคที่ไทยเป็นเอกราชแล้วเขมรก็ด้อยกว่าไทยประวัติศาสตร์และพงศาวดารมันจะสลับกันอย่างนี้ ในยุคแรกเนี่ย ที่ไทยเป็นเมืองขึ้นของเขมรเนี่ย ไทยเนี่ยส่งเครื่องราชบรรณาการเป็นปลาสลิดนะครับ แล้วก็น้ำจากทะเลชุบศรลพบุรี ส่งให้กับเจ้าเมืองกัมพูชา ตอนหลังไทยเริ่มจะแข็งแรงขึ้นก็ส่งแค่ดอกไม้อันที่อยู่ในพงศาวดารเล่มนี้นะครับพงศาวดารที่ขึ้นบนจอนั่นแหละนะครับอันเดี๋ยวแล้วค่อยๆอ่านไปแล้วยังมีเรื่องที่ต้องเถียงกับฮุนเซนอีกเยอะ ว่าทำไมจะยิงเมืองไทยได้แล้วไม่ยิงแล้วทำไมคุณแพทองธารไม่เรียกทูตมาเตือน ว่ามันเรื่องซับซ้อนมาก เอาเป็นว่าเราคุยกันเรื่องผู้หญิงมาก <laughs> ผู้หญิงมากเรื่องแต่ถ้าผู้หญิงมากเรื่องจริงๆก็ท่านก็ตามดูรายการนี้ไปแล้วกันนะครับแต่ว่าผู้หญิงมากเรื่องทางการเมืองก็ มีให้เราคุยกันทุกวันก็ขอขอบคุณคุณแพทองธารที่ทำให้ผมอ่านหนังสือมากขึ้นแล้วกัน วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านท่านผู้ฟังทุกท่านมีความสุขตามควรแก่อัตภาพพรุ่งนี้กลับมาใหม่สวัสดีครับ